คุณใบบัวคะ ผลการตรวจออกมาแล้วนะคะว่าคุณใบบัวเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
หมอพูดแบบนี้ฉันต้องร้องเพลงอกหักของ Body Slam แล้วไหมคะ
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
<laughs> อย่าทำไปเล่นเลยค่ะ คุณใบบัวเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจังค่ะ
จริงจังค่ะหมอ แต่หมอไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะสู้ให้มะเร็งมันงงไปเลย
กำลังใจดีแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะ แต่คุณใบบัวต้องทำตามแผนการรักษาด้วยนะคะ
บัว ลูกจะติดตลกอะไรขนาดนี้ เรื่องแบบนี้มันสำคัญนะ
แม่คะ ถ้าลูกเอาแต่นั่งเศร้า แล้วลูกจะสู้มันได้ยังไงคะแม่
อ่ะฉันเอาขนมมาให้แกจะได้มีแรง
โอ้โห เยอะขนาดนี้มะเร็งยังอ้วนเลยมั้ง
ก็คนมันรักแกไงอยากให้มีแรงเยอะๆ
แต่ถ้าฉันหายแล้วฉันอ้วนแกยังจะรักอยู่ไหมอ่ะ
แกหายฉันก็ดีใจแล้วต่อให้แกเป็นกระทิงอะฉันก็รัก เธอเป็นฮีโร่เลยนึงเนี่ยผ่านมาได้สตรองสุดๆ
ต้องอย่างนี้สิก็ฉันมันสาวสตรองต้องรอด
ดีแล้วลูกที่ไม่เสียกำลังใจ แต่แม่ขออย่างนึงนะ อย่าติดตลกจนลืมดูแลตัวเอง
ได้ค่ะคุณแม่ แต่ชีวิตมันก็ต้องมีสีสันบ้าง แม่จะได้ไม่เบื่อ
จริง เธอ เธอทำให้ฉันเชื่อเลยแหละ ว่าการหัวเราะนี่แหละคือยาที่ดีที่สุด
แน่นอนมะเร็งมันกลัวคนร่าเริงอย่างฉัน
ของเราตี
ไม่ ใจไม่ให้